สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการดูแลผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางนะครับ รวมไปถึงแชร์ผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงและมีอะไรบ้างเนี่ยก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ คนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันก่อนในเรื่องของการดูแลผมเลยนะครับ ผมมีพูดถึงในเรื่องของ Story Time ว่าผมอ่ะเคยกินยาปลูกผมมาแล้วเมื่อวิดีโอก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ดูได้ที่ลิงก์ทางด้านนี้เลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยผมไม่ได้กินยาปลูกผมแล้วนะครับ ผมก็จะมาใช้วิธีการปรับเปลี่ยนนิสัยในการดูแลหรือว่าใช้ชีวิตตัวเองนะครับ รวมไปถึงกับการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรอย่างนี้เนี่ยมาช่วยร่วมด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่วิธีการดูแลตัวเองก่อนเลยนะครับ อย่างแรกๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่เบสิกที่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการที่อย่าเซ็ตผมบ่อยนะครับ แน่นอนว่าผมเองก็มีปัญหานี้ใช่ไหมครับ แล้วคนที่มีปัญหาอย่างพวกเราเนี่ยรากผมของพวกเราเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็อ่อนแอนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเซ็ตผมบ่อย หรือว่าทำอะไรรุนแรงกับเส้นผมเนี่ยมันก็จะไปยิ่งทำให้มันเนี่ยร่วงลงมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามอย่าเซ็ตผมบ่อยนะครับ ถ้าไม่จำเป็น รวมไปถึงเวลาที่เราสระผมแล้วก็เช็ดผมเนี่ยอย่าไปใช้รุนแรงแบบใช้ผ้าเช็ดตัวมาแบบเขย่าหัวอย่างนี้ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็เป็นนะอารมณ์แบบรีบอะอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อแล้วก็จะแบบรุนแรงกับหัวมาก ซึ่งไม่ได้นะครับเราต้องค่อยๆแบบเอาผ้าขนหนูมาซับซับซับแล้วต้องทนุถนอมเขานิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนนะฮะอย่างต่อไปก็คือว่าเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่านอนดึกนะครับแล้วก็พยายามเนี่ยควบคุมความเครียดของตัวเองนะครับอย่าเครียดจนเกินไปเพราะว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอรวมไปถึงความเครียดเนี่ยจะทำให้ผมของเราเนี่ยร่วงเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงอาหารการกินด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติเรากินอาหารที่ไม่ครบค่าหมู่หรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ผมของเราเนี่ยร่วงเพราะว่าเหมือนกับแบบไม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับก็ควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับพยายามลดพวกผงชูรสเนี่ยลดได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าผงชูรสอาจจะทำให้ผมร่วงมากยิ่งขึ้นนะครับพวกขนมขบเคี้ยวที่ใส่พวกผงชูรสอะไรอย่างนี้เยอะๆเนี่ยก็พยายามเลี่ยงให้น้อยลงนะครับวิธีต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือเปลี่ยนวิธีการสระผมของคุณเว้ยอันนี้เนี่ยผมอะลองทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะพอดีผมไปเห็นโพสต์ที่เขาแชร์ในอินเทอร์เน็ตในเรื่องของการสระผมสไตล์ญี่ปุ่นน่ะแล้วก็เลยเอามาลองปรับดูนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะอย่างแรกเลยเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดของเราก่อนนะครับเปลี่ยนจากการสระผมเป็นการล้างหนังศีรษะนะครับวิธีของเขาก็คือเอาผมนะครับไปล้างน้ำก่อนนะฮะไปโดนน้ำแล้วก็ใช้เวลานั้นนะให้น้ำมาล้างหนังศีรษะสิ่งสกปรกที่อยู่บนเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราเนี่ยให้ออกไปซึ่งขั้นตอนนี้นะครับควรจะเป็นขั้นตอนที่เราใช้เวลามากที่สุดในขั้นตอนการสระผมนะครับก็ล้างไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับจากนั้นเนี่ยเป็นขั้นตอนของการลงแชมพูซึ่งวิธีการลงแชมพูของเขานะครับเขาจะใช้วิธีการตีฟองนะครับเหมือนเวลาที่เขาตีวิปโฟมล้างหน้าอย่างนั้นครับแต่ว่าผมมันจะมีตัวช่วยนะครับก็คือเจ้านี้นะครับเป็นตัวช่วยตีฟองนะครับผมซื้อมาจากไดโซหกสิบบาทนะครับเป็นแบบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะเวลานั้นนะเราก็ใส่น้ำลงไปในนี้หน่อยนึงนะแล้วก็เทเอ่อแชมพูลงไปนะครับในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากจากนั้นเนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ย นะครับ แล้วฟองอ่ะมันก็จะฟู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 ขึ้นมา มันจะได้ฟองที่เยอะมาก แล้วก็เป็นฟองที่ค่อนข้างเบาแล้วก็ละเอียดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เปิดฝาแล้วก็กวักเอาฟองเบาๆอันนั้นอะฟองแชมพูนั้นอะมาชโลมที่หนังศีรษะนะครับ แล้วก็นวดนวดนวดสระผมปกติ โดยพยายามที่เน้นไปการนวดล้างที่หนังศีรษะนะครับ ใช้นิ้วของเราเนี่ยนวดอย่าใช้เล็บนะอ่ะนะครับ นวดไปนะครับ นวดไปสักพักอาจจะทิ้งไว้สักครู่ แล้วแต่ว่าคุณใช้ยาสระผมอะไรบางยาสระผมยาบางอย่างเนี่ยเขาจะให้ทิ้งเอาไว้สักหนึ่งหรือสองหรือสามนาทีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทิ้งไปคุณก็อาบน้ำอย่างอื่นไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ล้างผมนะครับ ล้างล้างผมตามปกติ แต่เขาจะมีวิธีการล้างผมตามแนวขนอะไรสักอย่างอ่ะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะงงนะ เอาเป็นว่าก็คือล้างอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าล้างแบบก้มหัวมาอย่างนี้แล้วก็ล้างก็ได้นะครับ โดยขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะต้องล้างให้นานนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องมั่นใจว่าเราจะต้องล้างพวกแชมพูต่างๆที่อยู่บนผมของเรากับหนังศีรษะเนี่ยให้ออกอย่างหมดจดนะครับจากนั้นนะครับเราก็เช็ดผมให้แห้งนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญต่อไปก็คือ เราควรจะทำผมให้แห้งภายในห้านาทีหลังจากที่เราอาบน้ำนะครับ คือเราอ่ะควรจะแบบไปเป่าผมไปไดร์ผมเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยให้มันแห้งภายในเวลาไม่เกินห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ต้องห้านาทีเป๊ะก็ได้นะครับ แต่หมายถึงว่าบางคนน่ะสระผมเสร็จแล้วก็คือไม่เป่าไงแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปนอนเล่นอะไรเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้หัวเราอ่ะมันเกิดกับเชื้อราแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอะร่วงมากยิ่งขึ้นนะครับเออแล้วก็ทิปอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นหรือเปล่านะแต่สำหรับผมเองอ่ะผมจะค่อนข้างแพ้กับน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นมากเวลาสระผมอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาผมสระผมผมจะใช้น้ำเย็นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดสมมติใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำที่มีน้ำอุณหภูมิสูงเมื่อไหร่เนี่ยหนังศีรษะมันจะมีการระคายเคืองเลยจะเป็นสะเก็ดขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วก็จะยิ่งทำให้ผมร่วงเยอะยิ่งขึ้นอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอ่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการดูแลผมทั้งหมดที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับต่อไปผมจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่ในช่วงนี้นะครับขอเริ่มกันที่แชมพูก่อนเลยแล้วกันนะครับพอดีว่าผมไม่ได้เอาตัวอย่างมาด้วยอ่ะผมใช้อยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะก็จะมีเอ่อของยี่ห้อ The Fritzovia Center เป็นแชมพูลดผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ยี่ห้อหนึ่งของเยอรมันด้วยอ่ะเดี๋ยวผมใส่รูปข้างๆนะครับจริงๆแล้วอ่ะแชมพูสระผมเนี่ยไม่ fix เลยนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้คุณดูส่วนผสมของเขานะครับว่าไม่มีซิลิโคนซึ่งซิลิโคนเนี่ยมันจะไปอุดตันรูขุมขนบนหนังศีรษะของคุณนะครับและทำให้มันเกิดการอุดตันแล้วก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมยิ่งร่วงมากยิ่งขึ้นนะฮะเอาง่ายๆคือพวกแชมพูใสอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแชมพูของพวกยี่ห้อของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มี no silicone เยอะเหมือนกันนะครับก็ลองไปหาเลือกดูกันได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆอ่ะก็ใช้แชมพูเด็กก็ได้นะครับแชมพูเด็กก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่สระผมเสร็จแล้วแล้วก็มาเป่าผมนะครับผลิตภัณฑ์ต่อไปที่ผมใช้ก็คือเซรั่มนะครับเซรั่มในการหยอดบำรุงผมนะครับเซรั่มที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือของอันนี้นะครับชื่อว่า The Fritzlovia Center นะครับเป็นเซรั่มที่เอาจริงๆก็คือโดนป้ายยามาจากพี่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับชื่อพี่โกโก้นะฮะแล้วผมก็เลยไปซื้อตามมาแล้วก็ลองใช้ดูมันเป็นเซรั่มที่จะเป็นแบบน้ำน้ำเหลวๆเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับไม่มี ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ เวลาใช้ก็เปิดออกมาแล้วก็เทลงไปในบริเวณที่มีปัญหานะครับ แล้วก็เอามือเนี่ยนวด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 หนังศีรษะนะครับ แล้วก็รอให้เขาแห้งหรือว่าจะเป่าจัดแต่งทรงผมต่อก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเขาแนะนำว่าให้ใช้วันละหนึ่งครั้งนะครับ หรือใครที่มีปัญหาที่ผมร่วงเยอะมากเนี่ย ก็ให้ใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับ ซึ่ง เช้าและเย็น อันเนี้ยตอนแรกพอจากที่ผมซื้อตามพี่เขามาใช่ไหมครับ ผมก็รู้สึกว่าเออมันเฉยๆว่ะ ก็คือแบบจะไม่ซื้อต่อแล้วอะเฮ้ยมันก็เฉยๆปะวะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยผมมันก็ยังร่วงปกติอย่างนี้อยู่นะฮะ ก็เลยคิดว่าจะไม่ซื้อต่อ จนไปตัดผมที่ร้านประจำนะครับ แล้วช่างเขาถามว่าโทษนะ ช่วงนี้ได้กินยาปลูกผมหรือเปล่า ผมก็แบบ ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินมาตั้งหลายปี ช่างเขาก็บอกว่ามันดูเหมือนกับมีลูกผมมีลายผมงอกขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ผมก็แบบ มานั่งนึกๆดู แล้วก็รู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งเดียวที่เราเพิ่มขึ้นมาจากปกติของเราที่เราใช้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเพราะเจ้าตัวนี้แหละ หลังจากนั้นก็คือกลับมาบ้านแล้วก็ไปเข้าวัตสันแล้วก็ออเดอร์ออนไลน์เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาข้อมูลดีนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือซื้อมาใช้เองจริงโดนป้ายยามาอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้แล้วดีนะอืมถัดมาผมจะขอพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเซ็ตผมเลย คือผมเองอะไม่ได้เซ็ตผมทุกวัน แต่ว่าบางทีเวลาออกไปข้างนอกอย่างนี้เนี่ย เวลาออกไปกิจกรรมสำคัญ หรือว่าถ่ายวิดีโอ หรือว่าต้องถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมบ้างนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วชอบมาก มันคือแบบ amazing อย่าเลิกผลิตเลย แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้แบบ mass มาก ไม่ได้หาซื้อง่ายทั่วๆไปนะครับ มันคือตัวนี้ครับ ชื่อว่า Grey Old Dude นะครับ เป็นของร้าน barber ที่ชื่อว่า Good Old Days นะครับ เป็นร้านตัดผมประจำที่ผมไปตัดแล้วทีเนี้ยช่างอะเขาเอาอีตัวเนี้ยมาเหยาะใส่มือแล้วก็มาใส่ผมแล้วจากนั้นเขาก็เอามาเป่าเป่าผมไดผม ทีนี้สังเกตว่าเออผมมันก็รู้สึกว่ามี volume ขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ทรงนะครับ ก็เลยซื้อมาหนึ่งขวดนะครับ ขวดนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ สี่ร้อย หรือ สี่ร้อยห้าสิบ นี่แหละ เขาบอกว่ามันเป็นแบบมีส่วนผสมของ sea salt มันจะเป็นแบบเกลือ ซึ่งพอเอามาใช้ปุ๊บจริงๆแล้วก็คือเชื่อ เพราะว่าพอมันมีคราบแห้งปุ๊บมันจะมีผลึกเกลือเกาะตามฝาอย่างนี้เนี่ย เวลาผมใช้นะครับผมก็จะเขย่าขวดก่อนนะ เพราะว่าบางทีมันจะมีการนอนก้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เขย่าขวดก่อนแล้วก็กดออกมาใส่มือนะครับ แล้วก็ถูๆๆแล้วก็จากนั้นก็เอามาชโลมให้ทั่วผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแห้งแล้วใช้อันนี้เนี่ยก็พรมน้ำแบบฉีดสเปรย์เข้าไปให้มันเปียกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งสระผมมาอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือใช้ได้เลย จากนั้นนะครับก็เอาไดร์เป่าผมแล้วก็พวกหวีโรหรือว่าหวีที่ช่วยยกแบบยก volume อะมาไดร์นะครับ ทีนี้เนี่ยอีตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผมนะมี volume ขึ้นมาเลยเว้ย คือแบบผมมันจะแบบอยู่ทรงฟูขึ้นมา ไม่แฟบไม่ลีบอะแล้วมันก็จะรู้สึกแบบช่วยให้ผมนะมันลิฟต์ขึ้นมาหนึ่ง step ก่อนที่เราจะไปใช้แว็กซ์หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมอื่นๆนะครับ ถ้าใครไม่ได้อยู่แถวปิ่นเกล้าอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ลองไปดูที่เพจเขานะเพจ Good Old Days อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองไปถามเขาดูว่าเขามีขายส่งออนไลน์หรือเปล่า แต่ตัวนี้คือ Life Saver ใครที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมฟีบนะครับ อยากจะให้มันมี volume ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ แนะนำเว้ย แนะนำจริงๆ อ่ะ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของวิตามินอาหารเสริมกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกินอยู่สองอย่างนะครับ ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวนี้นะครับ เป็น ไบโอตินนะครับ ไบโอตินเนี่ยเป็นพวกแบบอาหารเสริมที่จะช่วยทำให้บำรุงเส้นผมอ่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ควรจะกินนะครับ จริงๆแล้วว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ผมเคยกินของ Blackmore นะครับ แล้วก็กินของยี่ห้ออื่นอย่างเช่นแบบพวก ดี เอช ซี เวลาที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็จะไปหอบซื้อมานะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นตัวที่รู้สึกว่าช่วยบำรุงเส้นผมได้ดี อาจจะไม่ได้เห็นผลแบบโอ้โห เพราะว่าเขาไม่ใช่ยาปลูกผม มาต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะเป็นอาหารเสริมที่ทำให้รู้สึกว่าผมและรากผมมันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่สองนั่นก็คือตัวนี้นะครับ Linavita H นะครับ ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมทดลองกินนะครับ พอเขาส่งมาให้ผมกินเนี่ยผมก็ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็กินจริงๆนะ ตอนนี้คือจะหมดกระปุกแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดมากมายนะครับ แต่เขาจะมีตัวเด่นๆของเขาก็คือ Millet Extract นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผม แล้วก็ช่วยให้ผมงอกขึ้นมาใหม่นะครับ รวมไปถึงพวกสารสกัดจากหญ้าหางม้านะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับคนที่ผมร่วงผมบางเนี่ยเขาจะใส่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะช่วยกระตุ้นให้ผมที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยงอกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดปัญหาการหลุดร่วงอะไรอย่างนี้เนี่ย ซิงค์เนี่ยก็เป็นตัวช่วยเหมือนกันนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงเขาก็ยังมีสารสกัดอื่นๆอยู่ในนี้อยู่นะครับ รู้สึกว่าสารสกัดของเขาเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็อัดแน่นไปด้วยประโยชน์มากมาย อย่างถ้าเกิดสมมติเรากินไบโอตินมันก็จะแค่ไบโอตินใช่ป่ะ แต่อันนี้เนี่ยมันมีครบหลายอย่างก็รู้สึกว่าสะดวกดีนะครับ เวลากินก็กินแค่วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับ หนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้หนึ่งเดือนนะครับ เขาแนะนำว่าควรจะกินสามเดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกินไปกระปุกแรกเนี่ยกำลังจะหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่เม็ดแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะ ถ้าให้พูดตามตรงนะ ผมมันก็ยังร่วงอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ร่วงแบบอภิมหาเยอะมากนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาเนอะ เราต้องให้เวลา เพราะนี่มันเพิ่งจะกระปุกแรกเองอะมันยังเหลืออีกสองเดือนนะครับ เหมือนอย่างตอนที่ผมกินยาปลุกผมจำได้ไหมที่ผมเล่าใน Story Time อะ เดือนแรกมันจะยังแบบผมร่วงเยอะอยู่ แต่พอเริ่มไปเดือนที่สองเดือนที่สามอย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทดลองกินต่อไปจนถึงสามเดือนนะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับตัว Linavita H นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูได้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการดูแลผมเนี่ยเพื่อนๆก็ฟังแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองสังเกตผลนะสำหรับผมมาลองทำดูแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำไปอ่ะใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูได้นะครับ แต่ละอย่างเนี่ยคือใช้เองใช้แล้วดีแล้วก็เลยมาแนะนำบอกต่อนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมา คุณจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย